เหี้ยวันนี้โดนจานเล่นไหมวะ
จานจ้องเล่นอยู่เนี่ย
เจอเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เธอสองคนมาสายอีกแล้วนะ ไปซ่อมกิจกรรมเลย ไปเก็บขยะ
โอ้จานผมมาใส่นิดเดียวเองอะ
ใช่แล้วจาน
โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ สายก็คือสายไปเก็บขยะ
ไม่เก็บได้ไหมอ่ะ
โธ่
ไม่ได้ไปเลย
จานแม่งเล่นแล้วอีกแล้วโถ่เอ้ยแม่งเก็บขยะอีกแล้วน่าเบื่อว่ะ
เออเซ็งว่ะ
แม่งโถูแม่งเยอะจังวะ
พกอยู่แล้วทิ้งเลยวะ เนี่ยเดี๋ยว
นี่เลยซอกนิ่งแม่งเลย
โอ้ขี้เกียจทิ้งว่ะ ไอ้กองนี้หรอกไป เก็บขยะเรียบร้อยเนี่ย เอ้า ขยะไอเด็กพวกนี้นี่
เซิร์ฟเก็บค่าเสื้อกีฬาสีน้องมหนึ่งกับมสองยัง
อ๋อของเราเก็บเรียบร้อยแล้วอ่ะ
เราต้องเอาไปให้เอิร์ธใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ไปเราไปหาด้วยกัน
เฮ้ยอู่เอิร์ธ
ว่าไงอ่ะ
เออเอิร์ธเราฝากเอาค่าเสื้อกีฬาสีไปให้ร้านด้วยนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเราเอาไปจ่ายให้เราดิวร้านไปแล้ว
อย่าหายนะเพื่อน
โอเคได้เพื่อน
อย่าหายนะตังค์เยอะมากเลยนะ
ได้เลย อืม ถูกตังค์ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม โทรศัพท์เราก็เก่าละตังค์ซื้อโทรศัพท์ดีไหมเนี่ย อยากได้โทรศัพท์ใหม่มานานละเดี๋ยวตังค์ซื้อโทรศัพท์ดีกว่ามาไม่มีใครน่าจะรู้หรอก โถโทรศัพท์เครื่องใหม่นี่มันลื่นจังว่ะ ไม่เสียแรงเลยที่เราไปซื้อ นั่งเล่นเกมไม่เอาเว้ย
เย้โทรศัพท์เครื่องใหม่เหรอเพื่อน
ใช่เพื่อน
สวยจังวะ
อยู่แล้ว
อืมขอถ่ายรูปหน่อยดิ
เอาเดี๋ยวไปดิ
อ่ะ
อีกรูปเพื่อนอีกรูปอีกรูป เป็นไงกล้องสวยไหมเพื่อน
สวยว่ะเพื่อนโคตรเจ๋งอ่ะ
อยู่แล้วแม่เราถูกหวย
นั่นแม่นั้นทุกหวยเหรอ
ใช่
เฮ้ย เมื่อไหรแม่เราจะถูกหวยบ้างวะ
ต้องอยู่ที่ดวงแล้วเพื่อน
เฮ้ย สวยจริงนะ
สวัสดีค่ะ โรงเรียนคณฑีพิทยาคมพูดสายค่ะ อ๋อ ร้านเสื้อเหรอคะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ ยังไม่ได้เงินค่าเสื้อ อ๋อ งั้นเดี๋ยวจะติดต่อกลับไปที่หลังนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อยู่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 จะตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวดิโค้ช
นี่นักเรียน ใครเป็นคนเอาเงินค่าเสื้อไปจ่ายทางร้านเขาน่ะ ร้านเขาโทรมาทวงกับครูนะ ว่าโรงเรียนเรายังไม่ได้จ่ายค่าเสื้อเลย
ผมเอาตังค์ให้เออไปแล้วนะครับ
อ้าวแล้วเอิร์ธไปไหนเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ครูต้องไปถามเอิร์ธให้รู้เรื่องซะแล้วว่าเรื่องเป็นยังไง นี่เอิร์ธครูขอคุยด้วยหน่อยสิ
ครับ
เรื่องเงินค่าเสื้อที่เพื่อนเอามาให้อ่ะเธอเอาไปจ่ายทางร้านหรือยัง งั้นครูคงต้องขอเชิญผู้ปกครองเธอมาคุยที่โรงเรียนหน่อยนะ
โอ้ยใครโทรมาแล้วเนี่ย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ นี่ใช่ผู้ปกครองของเอิร์ธไหมคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ แม่เอิร์ธค่ะ
ครูจะขอเชิญผู้ปกครองมาที่โรงเรียนหน่อยนะคะ พอดีว่าเอิร์ธมีปัญหานิดหน่อยนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวจะไปที่โรงเรียนค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ย ไปทำอะไรไว้ล่ะเนี่ยเอิร์ธ โอ้สวัสดีจ้า
คุณแม่สวัสดีค่ะ
เอิร์ธมันไปก่อเรื่องอะไรไว้แล้วเนี่ย
พอดีว่าเอิร์ธเขาได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เอาเงินไปจ่ายค่าเสื้อนะคะ แต่ว่าทางร้านโทรมาบอกครูว่ายังไม่ได้รับค่าเสื้อเลย แต่ครูก็ถามเขาแล้วนะคะว่าเงินไปไหน แต่เขาก็เงียบเคยครูเห็นเขาใช้โทรศัพท์ใหม่ เห็นเพื่อนเขาบอกว่าแม่ถูกหวยนะคะ
โอ้ยแม่ไม่เล่นหวยหรอก เอิร์ธไปเอาเงินจากไหนมาซื้อเนี่ย
ผมผมขอโทษครับแม่ผมผิดไปแล้ว
โอ้ยแล้วอย่างนี้จะทำยังไงล่ะเนี่ย จะเอาเงินจากไหนไปคืนเขา
คุณแม่ใจเย็นๆก่อนนะคะ เดี๋ยวครูจะช่วยกันหาทางออก แล้วก็เดี๋ยวโทรไปขอยืดเวลาการชำระเงินกับทางร้านเขา
โอ้ค่ะ ขอบคุณค่ะครู
อืมค่ะ
อ่ะทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะ
ครับแม่
แล้วนี่เองไปติดเงินเขาไว้กี่บาทแล้วเนี่ย
ก็เยอะอยู่ครับแม่
อืมงั้นเดี๋ยวแม่ไปรับจ้างทำงานเพิ่ม ถ้ามันไม่พอจริงๆก็เอาของในบ้านเราไปขายแล้วกันเนาะ นี่ก็ไม่รู้ว่าจะพอใช้เขาหรือเปล่า
เป็นแล้วเพื่อนเห็นซึมมาหลายวันแล้ว
เออแม่งเพื่อนกูเห็นแม่กูทำงานดึกดึกดื่นดื่นๆกลับบ้านช้า เฮียกูสงสารแม่กูว่ะ เฮียต้องเอาของที่บ้านไปขายไปใช้หนี้แทนกู กูเราเปลี่ยนเป็นคนใหม่เถอะ
โอเคเพื่อนเรื่องพรุ่งนี้เลยไหมล่ะ
ได้เพื่อนได้ก็ดีนะ
ครับครับเส้นบอกครับจาน
ใช่ครับผมเอาตังค์มาใช้หนี้ค่าเสื้อครับ
ดีแล้วเอิร์ธ คิดดีทำดีเป็นคนดีได้ก็ดีแล้วนะแม่จะได้ไม่เสียใจ
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยมาเช้าเลยนะเนี่ย
อาจารย์ครับเดี๋ยวนี้ผมสองคนเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับ
ดีแล้วดีแล้วไปเข้าโรงเรียน
ครับผม